สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แห่ดูกล้วยประหลาด กลางสวนยาง แตกยอดเป็นเศียรพญานาค โผล่มาต้นเดียวเฮเลขเด็ด แห่ดูกล้วยประหลาด กลางสวนยาง แตกยอดเป็นเศียรพญานาค โผล่มาต้นเดียวเฮเลขเด็ด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าบริเวณสวนยางพาราบ้านเหล่าอุดม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร มีต้นกล้วยประหลาด แตกยอดคล้ายเศียรพญานาคเก้าเศียร จึงเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่เกิดเหตุเป็นสวนยางพาราอยู่บ้านหลังดัง บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สาม หมู่เก้า บ้านเหล่าอุดม ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง โดยมีนางสาวปิยพร พรหมสอน อายุ สี่สิบ ปี เป็นเจ้าของสวน และมีชาวบ้านจำนวนมากที่รู้ข่าวเดินทางมาดูต้นกล้วยประหลาดจำนวนมาก นางสาวปิยพรเผยว่า กล้วยต้นนี้เกิดในช่วงเดือนตุลาหกสี่ ต่อมาต้นเดือนมกราคมหกห้า พ่อสามีคือนายฉลองบุริยพร อายุ หกสิบสอง ปีก็เสียชีวิต ตอนนั้นกล้วยไม่แตกยอดเป็นแบบนี้ ต้นกล้วยมีรูปทรงปกติ โดยในสวนยางพารากว่า สิบ ไร่มีต้นกล้วยนวลต้นนี้เกิดอยู่ต้นเดียว ตนและสามีก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่ในช่วงสัปดาห์ก่อน ตนมาตรวจสวนยางกลับพบว่าต้นกล้วยแตกยอดแปลกประหลาดออกมาเป็นเก้าแฉกคล้ายเศียรของพญานาคตามความเชื่อ และก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นลางบอกเหตุ ซึ่งการที่ต้นกล้วยมีลักษณะแปลกแบบนี้คิดว่าคงเป็นเรื่องที่ดีกับตัวเองและครอบครัว คิดว่าพ่อที่เสียไปคงให้โชคด้วย ก็จะเก็บต้นกล้วยไว้แบบนี้ต่อไป ส่วนบรรยากาศที่สวนยางมีชาวบ้านนำธูปเทียนมาจุดเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภ บางคนนำแป้งมาลูบขอเลขที่โคนต้นกล้วย โดยที่โคนต้นมีตัวเลขเด่นชัดขึ้นมาคือเลขห้า บางคนก็เห็นเป็น ห้าหนึ่ง ถึง ห้าเจ็ด งานนี้ยังมีการนำธูปเทียนเสี่ยงทายจุดมาเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชค งวดที่หนึ่งมิถุนายนนี้ได้เลขศูนย์สามสอง ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเลขมงคล โดยชาวบ้านบอกว่าหากถูกหวยจะจ้างหมอลำซิ่งมาให้ เพราะเจ้าของคือ นายฉลองชื่นชอบหมอลำซิ่งมาก ก็ขอบคุณข่าวจากข่าวสดฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ